สวัสดีครับ มาพบกันเลยครับผม FIFA Online 4ครับผมวันนี้ เจอกับไปวิทย์ YouTube นะครับผมทั้งเล่นทั้งภาคเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาทีมบาร์เซโลนานะครับ ทำการเล่นเกมกันแล้วครับ กำลังออนไลน์ครับตอนนี้ บาร์เซโลนายังเป็นฝ่ายรับอยู่ เวียร่ายังตามอยู่ โดนเวียร่า ออกไปครับลูกนี้สงสัยจะเป็นลูกแต่มุม หนูนี่ประกบติด จ่ายบอลสั้นๆครับ โยนยาวมาที่ ตรงนี้เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ บาร์เซโลนาเป็นฝ่ายตั้งรับ ซึ่งวันนี้เราเจอกับ ทีมสิงโตนะครับผม โลโก้สิงโตนะครับนี่ฮะบอลออนไลน์ไม่รู้ว่าเขาจะใส่ชุดอะไรครับก็แล้วแต่นะครับเพราะเป็นบอลออนไลน์ครับไม่ใช่บอลสโมสรนะครับ โจนี่เวลสกัดไปยาวมาเลยครับมาถึงเบลหวังยาวไปลูนี่ออกไปให้โซแคมเบล โซเบลหลอกโซเบลโดนสกัดโซเบล โซเบลคิดยากไปหน่อยครับ โจดีเอลแบร์อีวาน ตามสไลด์ไม่ทัน เกม FIFA ออนไลน์ครับแล้วแต่ใครจะบุกจะรุกยังไงครับผมแล้วแต่ความสามารถครับผมกับการวางแผนของทีมนะครับ ข้ามคานมาครับตรงนี้ แต่ละทีมไม่รู้ว่าชื่อทีมอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการออนไลน์ครับผมก็ชุดสวยก็ถือว่าเอามาลงเล่นแข่งกันได้นะครับ เสริมทักษะความสามารถครับ คอตทัวผู้รักษาประตูชั้นนำของโลก ส่งให้มิซาโร่ ซาโร่จ่ายบอลยาวให้เบลเบลให้ลูนี่ ลากไปดึงนิดนึง ส่งให้เมสซี่เมสซี่ก็ชากทัน ครับสุดยอดครับผมดักทางเมสซี่ได้นี่สุดยอดมากครับ สี่สไลด์ครับอ้าวเข้าทางเบลครับ เมสซี่เมสซี่เข้าซ้ายเมสซี่เมสซี่จริงทันทีครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห สุดยอดเมสซี่ครับผม ยิงเท้าซ้ายลูกเลียดลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงามครับผม1-0ครับบาร์เซโลนาครับผม โอ้โห เมสซี่ครับ ยอดการยิงครับผมดูครับเป็นลูกเลียดรับยากครับลูกนี้โอ้1-0ครับ นำ FFC แชมเปี้ยนแล้ว ชื่อ user ก็ FFFFC แชมเปี้ยนครับ นี่เจอกับบาร์เซโลนา เบล หลอกนิดนึงยังไม่ให้ เบลปล่อยยาวให้เนมาเนมาให้รูนี่รูนี่ยังไม่ไปแต่จ่ายให้เมสซี่เมสซี่จะไปอีกแล้วดึงนิดนึงหลอกซ้ายหลอกขวา เมสซี่ยังไปได้เมสซี่วางยาวไหมวางยาวไปให้รูนี่มงทันทีโอ้โห โดนสกัดไว้ได้ครับผมตรงนี้เป็นลูกเตะมุมครับจากเมสซี่ เมสซี่เตะเบาๆให้รูนี่รูนี่ปล่อยยาวอีวานยิงทันที ครับผม ไม่เข้าครับ ของหลังยังเหนียวยังแน่นอยู่ อ้าวปล่อยหลุดมาแล้วครับลูกสาวประตูมาว่าไงโจดี้เบลออกมาแล้ว ยิงลูกนี้ข้ามคานไหมครับโอ้โห คอตัวออกมาได้ดีครับเนี่ยจังหวะของผู้รักษาประตูสุดยอดครับ เยี่ยมเลยครับ ปิดบังไว้มุมหมดไม่มีมุมที่จะยิงได้นะครับคอตัวบังมุมได้ดีมาก เมซาโร โซจ่ายบอลให้อีวาน อีวานหลอกเข้าในส่งให้เบล เบลยังไม่ไปเบลเข้ากลางเบลปล่อยให้ลูนี่ลูนี่ยิงได้ไหม ไม่ทันครับอ้าวยังได้อยู่ลูนี่ยิงทันทีโอ้โหครับผม โดนเซฟไปได้ครับ บอลนี้ครับบอลออนไลน์ครับ นี่เมสซี่วิ่งไปจะให้เมสซี่ไหม ลูนี่มองนิดนึง นี่จ่ายให้เมสซี่เมสซี่ยังเล่นช่องแคบๆอยู่จ่ายให้เปเป้เปเป้ให้เบลเบลยิงลูกนี้โอ้โห โดนสกัดไว้ได้ครับ จังหวะได้ดีจริงๆครับเบลเอาลูนี่วิ่งไปแล้วครับ ลูนี่วิ่งไปให้เมสซี่ เมสซี่จ่ายบอลมาง่ายๆเมสซี่หลอกนิดนึงเมสซี่โยนไหมเมสซี่ให้กับเบล เบลจ่ายให้อีวานอีวานยิงลูกนี้โอ้โห ยอดครับผมข้ามคานไป จ่ายบอลกันดีฮะ เนย์มาร์ โดดี้เอลแบร์ ตามบอลนะครับ ดูทักษะการจ่ายครับผม มิซาโร่ สไลด์ไม่ทันโซเกมเบลผ่านโซเกมเบลได้ไหมครับโอ้โหโซเกมเบลอย่างใหญ่ครับ ปล่อยให้เมสซี่เมสซี่ปล่อยให้รูนี่ครับ รูนี่กระชากกันแล้วหลอกนิดนึง รูนี่หลอก คือให้เบล เบลหาทางเบลให้โจดี้เอแบร์เอแบร์จ่ายบอลให้อีวาน อีวานปล่อยยาวให้เนย์มาร์เนย์มาร์หักเข้าซ้ายผ่านไหมไม่ผ่านครับผมโอ้โห1-1ครับบาร์เซโลนายิงไปแล้ว ออนไลน์ครับสุดยอดในการเล่นทักษะและฝีมือครับ ให้ผ่านเปเป้ครับผมและลูกนี้ลูกล้ำหน้าด้วยล้ำหน้าบาร์เซโลนาครับ โทษทีครับล้ำหน้ามิซาโร่ครับฝั่งตรงข้ามนะครับ เวล่าวางบอลยาวหมดเวลาครึ่งแรกครับผม มาชมครึ่งหลังต่อครับบาร์เซโลนาครับผม สโมสรบาร์เซโลนาครับผมควบคุมโดยวิทย์ยูทูบครับ ให้เนมาปล่อยให้เอวานจะให้ ลูนี่ปล่อยยาวข้ามไม่เอาถึงเมสซี่อีก เบลยิงไหมเบลยิงระยะไกลโอ้โหครับผม ยอดครับผู้สาวผู้เซฟออกมาได้ครับโอ้โห ยอดครับ ลูนี่จ่ายบอลให้เมสซี่ เมสซี่วางยาวคืนไปให้มิซาโล อีวานจะจ่ายให้เบลเบลยิงทันทีโอ้โหยังโดนเซฟอีกครับ โอ้โหลูกสาวตัวนี้สุดยอดครับหลัง1-0ครับ ยอดนายทวารนี่สุดยอดแล้วครับ มิซาโลเบียดทันไหม มิซาโลยังไล่อยู่ ไม่ครับผ่านมิซาโลไม่ได้ อีวานโอ้โหอีวานหลุดไปแล้วครับไต่เส้นไปแล้วอีวาน หายแล้วครับ หักเข้าในไหมไปเองหรือเปล่าไปเองครับโอ้โห อีวานจ่ายให้เนมายิงทันทีเรียบร้อยครับโอ้โห โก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 ครับ โอ้โห ครับผม เข้าขาก็ดีครับ2-0ครับเนมาครับ โดยการจ่ายของอีวานครับ โอ้โห สุดยอดสโมสรของโลกครับบาร์เซโลนาครับ เจ้าบ้านนำแล้วครับ2-0เนมาครับโอ้โห ยอดครับผม เกมกันต่อครับ 2-0 ครับผม ฝ่ายตรงข้ามยังเล่นต่อไม่มีการย่อท้อแต่อย่างใด ว่าเป็นบอลออนไลน์ครับผมจังหวะใครดีก็คนนั้นได้ไป มิซาโลจ่ายให้ลูนี่ ลูนี่โดนสไลด์แต่ไม่อยู่เนมา มิซาโร่กระชากไปโดนเสียบครับผม ว่าไงครับ ใบเหลืองสิครับ โอ้ ซาโลโดนเข้าข้างหลังครับอย่างหนักเลย เปเป้เป็นคนยิงเปเป้ว่าเข้ามาเอาหน่อย เปลี่ยนคนเตะให้เบลนะครับ เบลจะวางไปตรงไหน เบลวางเข้าไปตรงกลางให้เมสซี่เมสซี่ยิงทันทีโอ้โหครับผม ข้ามคานครับผม วางสวยนี่ครับ เมสซี่ก็มาถูกจังหวะพอดี แต่การวางเท้าก็ ไม่แม่นนะเมสซี่ยังทำเป้ายังไม่เจอเมสซี่2-0ครับบาร์เซโลนา อีวานไล่ไปอีวานยังตามอยู่ เมสเซ่ โจดี้เอลแบร์ ตามด้วยอีวาน ยังเหลือเมสโล ยังเล่นบอลจ่ายกันง่ายอ้าวไม่ผ่านอีวานจ่ายขึ้นมิสโลจ่ายยาวเนย์มาร์ล็อก ให้เบลบางไงเบลให้โจดี้เอลแบร์โดนสไลด์แต่ยังไม่ผ่านเวียร่า โอ้โหฟาวครับตรงนี้ กรรมการทนเห็นไม่ไหวครับเล่นหนักเกิน โจดี้เอลแบร์จ่ายบอลให้มิสโล จ่ายให้เวียร่าจ่ายมิสโลนี่ตัวเข้าซ้ายอันตรายครับ จ่ายขึ้นให้รูนี่ กระชากโดนเสียบครับเรียบร้อยครับจุดโทษแน่นอนครับโอ้โห โรเบโตคาร์ลอสครับผมเสียบเวนรูนี่เข้าไป โอ้โห ครับผมจุดโทษแน่นอนครับ โอ้โห ดูว่าใครจะคนเตะครับ น่าจะเป็นรูนี่นะครับผมจะให้รูนี่เป็นคนเตะเพราะรูนี่เป็นเจ้าของคนทำได้จุดโทษนะครับ โอเคครับ รูนี่ยิงครับยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหนิ่งจริงๆครับเวนรูนี่ครับ3-0ครับบาร์เซโลนาครับ โอ้โห รูนี่ครับ สุดยอดนักเตะจอมเก่าครับ 3-0 ครับ
And the goal scorer for FC Barcelona in the 77th minute, number 17,
โอ้
Wayne Rooney.
อ้าวพลาดเลยครับเตะเข้าประตูตัวเองอีกครับโอ้โห 4-0ครับ โอ้โห เขาจะส่งคืนหลังแน่นอนครับผม ผู้รักษาประตูไม่รู้กันครับ 4-0 ครับเป็นลูกยิงเปล่าแล้วครับพวกนี้ เอาตูงงเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห 4-0 ครับ เอาฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับ เหลือเวลาอยู่ประมาณ22 นาทีครับ หมดเวลา บาร์เซโลนานำอยู่4-0ครับ บาร์เซโลนา ยังตามอยู่ยังนำอยู่ 4-0 ครับ เบล รูนี่ นี่ตามสไลด์ไม่ทันครับยังเล่นอยู่นะครับทีมบาร์เซโลนา ยังไม่แผ่วนะครับยังไม่หยุด เพราะเคยมีประสบการณ์มาแล้วครับ เนย์มาร์หาจังหวะเข้าอยู่แต่ยังไม่ถึงเนย์มาร์สไลด์ก็ผิดทางอีก ทางไงครับ ซาโล ก็ไล่อยู่ ซาโลแย่งเขาได้ไหม ซาโลโดนย่องโอ้โหสุดยอดครับ แท็กติกสุดยอดครับมิซาโล ตรงข้ามฝั่งมาเวนลูนี่ทันไหมครับลูนี่เกือบทันครับผม ลูนี่วิ่งไล่บอลอยู่ ลูนี่กลางเหลือ
The official has indicated at least 3 minutes of added time.
เวลาอีก1 นาทีครับผมทดเวลา บาดเจ็บเท่าไหร่นะครับ ทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีครับกรรมการประกาศแล้วครับ ครับเอาโจดี้ไอแบร์ได้บอลแล้วครับ จะให้เนย์มาร์ยิงครับผมโอ้โห เหลือไปแล้วลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับ เมสซี่ส่งให้เบล เบลลาเข้ามาใกล้เบลจะให้โซกันเบลโซกันเบลจะให้เวียร่า เวียร่าโซกันเบลโซกันเบลยังไม่ยิงโซกันเบล จะให้เปเป้เปเป้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห ดูครับดูครับดูเทคนิคครับ ของหลังขึ้นมาบึ้มครับ โอ้โห ของหลังยังยิงได้ครับนี่ครับเทคนิค FIFA Online ครับ โอ้โห ได้นำแล้วขึ้นมาเยอะแล้วครับบาร์เซโลนา จอครับผม มาชมเกมกันต่อครับ5-0ครับวันนี้เละเลยครับ
Goal for Barcelona in the 90th minute, number 18,
โอ้โห หมดเวลาครึ่งหลังครับผม
Pepe.
โอ้โหสุดมันครับบาร์เซโลนา5-0ครับผมชนะในบ้านนะครับ โอ้โหดาวรุ่งนะครับเนย์มาร์ครับผมสุดยอดครับวันนี้ ก็แมตช์ครับ สำหรับวันนี้ครับผมมาวิทย์ยูทูบนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีนะครับกดติดตาม ช่องไอวิทย์ยูทูบมาด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม